สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคครับชุดที่2เนี่ยมันก็เข้าเกมมาแล้วนะผมก็จะมาสุ่มให้ดูเหมือนเดิมนะฮะ เอาจริงชุดนี้เนี่ยคือน่าจะดีกว่าชุดที่แล้วนะผมอย่างน้อยมันก็มีลูฟี่โอนิชิมะนะผมแล้วก็รอโอนิชิมะนะฮะโอ้อีกตัวหนึ่งเนี่ยไออุซบเนี่ยน่าจะเป็นแบบคิดโอนิชิมะไปเลยนะผมจะได้ครบ3บุกนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมโอเคมี5 step นะผมมาเริ่มสุ่มกันเลยนะฮะ step แรกนะน่าจะการันตี4ดาว1ตัวนะผมก็ skip ไปเลยได้มา2ตัวนะแต่ว่า <laughs> แต่ละตัว ได้รอแบบโอ้โหรอวาโนะนะผมไม่ใช่รอบุกนะฮะโอ้โหรอร่างเก่ามากเลยนะฮะผม แล้วก็โมเน่นะผม โอเค รอบ2อะไป มาหน่อยขอฟรีพอฟรีไว้80แล้วก็รอไว้80 <laughs> ขอเยอะไปไม่เอาอีโซมานะผม อีโซเหรอ ตัวหน้าตู้ออกบ้างไหมเนี่ยแต่อย่างน้อยก็ได้ของอัพบูทนะฮะ โอเคต่อไปเป็นตู้ฟรีนะผม โอ้ตู้ฟรีก็ skip ไปเลยละกันโอเค ก็ไม่มีอะไร ต่อไป step ที่4นะฮะมา step ที่4 20เพชรนะผม ก็ตามนั้นเลยฮะ20เพชรโอ้โห ไอตู้พวกนี้มันแบบเป็นตู้ดักไงไม่รู้อ่ะอย่าไปสุ่มนะไม่คุ้มเลยนะผมเว้นแต่ว่าอย่าได้ไอของทำบูธนะฮะ ปกติคนเขาก็อาจจะแบบส่วนมากอาจจะไม่สุ่มกันนะฮะตู้นี้ แต่ว่าของถ้าแบบสำหรับคนที่ขาดของอัพบูธเนี่ยก็ควรสุ่มนะผม ก็นั่นแหละแต่ว่าส่วนตัวละครเนี่ยก็อย่าหวังเลยนะฮะมันก็โอ้โห เคียมอนโอ้โห โอเค ได้มาตัวเดียวด้วยฮะเดี๋ยวขอดูหน้าตู้หน่อยมันมีอะไรบ้างนะมีอูซบมีรอบุกมีลูฟี่บุกโอ้โหแต่ละตัวที่ได้ <laughs> รอวาโนะอย่างเงี้ยอีโซอย่างเงี้ยโอ้โหหน้าตู้ไม่ออกเลยโอ้โหและอีโซไปอีกเจริญละ หน้าตู้ไม่ออกเลยนะผม อันนี้รอบที่2แล้วนะฮะต่อไปเป็น step ที่2นะครับผม ขอแค่หน้าตู้ออกบ้างก็ยังดีนะครับผม ถ้าหน้าตู้ไม่ออกเลยเนี่ยไอ้ตู้นี้ไม่คุ้มแล้วเนี่ย <laughs> เอาจริง โอเคไปฮะ ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดีๆขอดีๆนิดนึงขอสักตัวรอบุกก็ได้ฟรีบุกก็ดี โอ้โห อย่างนี้ไม่ดีดิโอ้ไม่มีสักตัวเลย ต่อไป step ที่3ฟรีครับผมโอเคของอัพบูทมันก็ดีแหละแต่ว่านั่นแหละ <laughs> ตัวละครก็เอาสีดาวมาให้หน่อยก็ได้โถ มาหน่อย ฟรีบุกก็ได้รอบุกก็ดีมา โอ้โหเอาจริงดิเฮ้ย หน้าตู้ไม่ออกเลยเหรอ อย่างน้อยไออูซบก็ออกมาหน่อยก็ได้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่มีสมบัติอีก เอาจริงปะเนี่ย ไม่คุ้มเลยนะผม โอ้โห โอ้โหโอ้โห อะไรวะอันนี้ step 5นะผมน่าจะการันตีนะฮะ อย่างน้อยขอหน้าตู้นะฮะ หน้าตู้ก็ยังดีนะผม มา ขอสัก3ตัวป่ะ step นี้ 1 2 3 4 5 6 7เอ้ยเฮ้ย8 9เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห อ๋อ ออกอะไรเยอะแยะ ตัวหน้าตู้เรื่อยก็ไม่รู้เดี๋ยวนะตัวหน้าตู้ไม่ออกเลย ขอหน่อยขอหน่อยข้องใจครับผม ออกมาหน่อยดิออกมาหน่อยดิ โอ้โห ถามจริง อะไรวะเนี่ย เอาอีกเอาอีกข้องใจข้องใจ เฮ้ย มันเกินไปเปล่าโอ้โห เฮ้ย โอ้เปลือง100เพชรฟรีเลย โอ้โห ยอมละยอมละ เอาเป็นว่าใครที่คิดจะสุ่มนะผมถ้าไม่ได้การของไม่ได้ต้องการของอาบูจริงๆเนี่ยคืออย่าไปสุ่มนะ แต่ว่าถ้าต้องการของอาบูเนี่ยก็สุ่มได้เลยนะผม แต่ว่าควรเก็บเพชรไว้ก็ดีนะเอาไปสุ่มตู้เศษยังดีสักกว่านะผมพวกของอาบูอะไรพวกนี้เนี่ยไปเล่น challenge อะไรแบบนี้น่าจะดีกว่านะฮะโอเคครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะผมใครมีข้ออย่างไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะฮะวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ